อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ โอ้วันนี้มาหาน้องหมูดาวลาดป่าอีกแล้วมี FC มาค่ะ
น้องปีใหม่เข้ามาแล้วครับ
สวัสดีค่ะผุนมาหัวกระเป๋าไปหาแม่แป้งโลด
จ้าครับจ้าครับ
จ้าเจ้าตัว
ครับ
น้องปีใหม่ไปกิน
เอาเอากล้วยสวัสดีค่ะเอากล้วยให้ปีใหม่เครือนึงหน่อย
เอาพี่หลงมากินทางนี้พี่หลง
มาลงมาลง
หลงมากินทางนี้เออ
พ่อเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยคนเขาวุ่นนี่เขา
โอ้ย
มาลุงโม
มาทางนี้หลง
ถ้า
ไกลไกล
ปีใหม่ ปีใหม่เมื่อกี้เจอกันที่ลานไหมปีใหม่ได้เข้าลานไหม
แย่งกันแล้ว
ไม่ปีใหม่ไม่ได้ไปครับปีใหม่
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
พ่อเดียวกันเพราะว่าแจกติ๊บกันที่ลานเมื่อกี้ก็ไม่รู้ใครกับใคร
ปีใหม่อยู่คนละโครงการไม่ได้แสดงครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพี่ไม่ยัด
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมานอนอยู่ไก่ข้างโบสถ์เฮ้ย
ดาว
น้องดาวแสดงว่าเช้าเขาบอก
ดาว
นอนนอนในถุงข้าวเปลือกเลยเองอะ
เฮ้ย เฮ้ย มานอนไก่ไก่
วันไหน FC เข้าไปวันนั้นเลยกระเป๋ากระเป๋าฉีกเลย
น้องดาวไม่ได้ไป ใช่ใช่
เมื่อวานก็เมื่อวานเหมือนกัน FC มาเต็มบ้าน
มา
เอาปีใหม่มาลูกมากินมากินทางนี้ลูกมากิน
อืม
ไก่ข้าง
ไก่ข้าง
อยู่ไก่ข้างบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวสิเมื่อก่อนน้องดาว
เอาปีใหม่เครือนึงหน่อยเร็ว
เปิ้ลมาทางนี้ลูกมาทางนี้
เอา
เอาเอาปีใหม่เครือนึง
เออถอยถอย มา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 ทางนี้ลูกมามากิน
มันไปหาซื้อไม่ได้หรอก
น้องเปิ้ลมาอยู่ฝั่งนี้ลูก
ซื้อต้น
ไอ้อยู่นู้นอยู่หลังนู้น
แนนนี่อันนี้คือแบ่ง
ก็มาสองคันรถนะแต่ว่าไม่พอแจกอ่ะ
ครับครับครับแค่นี้ก็ดีแล้วครับคุณพี่จะมาเยี่ยมครับ
เอาเอาเอาสุกค่ะลูกเอาสุกแล้วให้น้อง
ได้
แค่นี้ก็
ได้ครับ
เนาะ
ดีแล้ว
ทีหลังครับก่อนเฮ้ย
อุ้ยเต็มมืออยู่เดี๋ยวเฝ้ากิน
รอบท้องดีไว้ดาวนี่
เอ๊ะ
เอา
มึงมาบ้านเขาสิไล่เขาเลยมึง
ดาว อย่าอย่าคาดไปลูกไม่ต้องคาดไป
เอาลงมาลง
เอาแล้วบัดนี้ได้แย่งกันเลยเด้อบัด
โอ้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 
เสร็จแต่นานว่าละตัว
เอาลง
<laughs>
ลงมาอยู่มาหนึ่ง
ปีใหม่
มาแล้วครับแบ่งให้แม่แป้งด้วยครับ
แบ่งให้
ปีใหม่
อย่า
ปีใหม่เอา
เย็บ
ต่อยมันสิ
ติ๊บปีใหม่ไม่ได้ติ๊บโอ้โอ้กินก่อนลูก
กินอยู่ครับ เย็บเดี๋ยวเขากินก่อนครับ
น้องแบ่งไว้ให้แม่แป้งด้วยลูก
เขากิน
กินมั่ว
ไม่ร้องเลยเหรอ
มาไปถามแน่ๆหน่อย
คือ
เฮ้ย
คืออันนี้เอาให้
ฮะ
ไม่มันคานแข่งกับ
น้องปีใหม่นะจ๊ะ
มา
มีพี่โมครับเป็นพี่ชายของ
ดาวอ่ะ
ลุงลุงโมแตงลุงโมยังไม่ได้เอาไปเลยนะ
พี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาแวะ
เบียดกันแล้ว
มา
มันลุงโมมันจะหมด
หาบ้านดาว
ไม่เป็นไรหมดแล้วไม่เป็นไร
ผู้ชายของ
เราไม่
นะคะ
มา
ไม่กินนี่แหละครับ
อ้วน
ได้แค่ดูทุกเที่ยวผมก็ดีใจแล้วครับ
พี่ก็เรียกมันอ้วนตั้งแต่ ตั้งแต่เมษาแล้ว
เดี๋ยวเคี่ยวหมดก่อน
กลัวไม่ได้
อร่อยปะ ก่อน
จำแต่ว่าได้กินเยอะเฮ้ย
ก็ทำ
ปีปีใหม่จะมาบ้านนี้บ่อยเนาะ
เก็บครับเดี๋ยวมามา
จ้า
เอาข้าวปากไหม
อยู่กับแม่แล้วลุงมาไม่ครับ
เพราะว่า ครอบครัวครอบครัวน้องปีใหม่
ดาว
ลุงมา
เขาจะช่วยเหลือในครอบครัวของผมนะเอาใส่ถุงลูกเอาใส่ถุง
ลุง มานี่มานี่มานี่คงจะกว้างกินเลย
ใส่ถุงให้พ่อลูกใส่ถุงให้พ่อ
ได้กันนะ
ใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงค่ะไม่ใส่ถุง
ได้กัน โอ้ย โอ้ยบริการ
ใส่ถุง
เอาแล้ว
ถุง
ถุงอะไรคะถุงอ้าวอ้าว
เอาแล้ว เอาแล้วบัตร เอาแล้วบัตร
เอาไว้ให้น้องดาวเนี่ยลูก
เอาแล้วบัตร
มามามา
ญาติกันเลยได้บัตร
เดี๋ยวเรา
อืม
มันแย่งกันไง
คนนะพี่
เอาไปไป
โอ้
ญาติกันเลยได้บัตร
เอาแล้วไม่เหลือให้แม่กินแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นครับแบ่ง
คนนะสองแบ่งไว้แม่ครับ
ว้าเดี๋ยว แยกกล้วยกันเนี่ย
กินแบบสาวๆสวยๆแน่มารยาทดีๆแน่สวย
ดูตูดตูดน้องดาวค่ะ
มาดู
ไปไปธุระ
มา
นอบน้อมถ่อมตนมาก
แล้วเนี่ยพ่อรามเนี่ยอยากจะมาหาน้องชาย
มาลง มาลง
แวะมา อยากมาหามากติดโควิดที่จริงจะมาแต่เดือนพฤษภา
มา ค่อยๆกินไหมสุภาพไปใส่
ก็จะมา
ไป
โควิดก็เศรษฐกิจก็ไม่
โอ้ย ปีใหม่จ้าที่กระดึบไปใส่ลูกเบิ่งแย่พี่เขาจนติดนี่แล้ว
ที่มาบัวทอง เคยมาหาพ่อดาวสองรอบแล้ว
ไม่ เอฟ ซีมันมาหลายเจ้าแล้วครับต้องขอโทษด้วยที่จำไม่ได้
ตอน ตอนวันเกิดตอนวันเกิดน้องดาวน่ะโอนเงินมาให้น้องดาวพันหนึ่ง
พี่เขาบีไม่ทันแล้วลูกเอ้ย
ค่อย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 
เฮ้ย
อี
ดาวดาวดาวพอแล้วพอแล้วพอแล้วถอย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 ห่วง
น้องกินน้ำ ไป
มัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ยอมเข้าไป
ถอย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 
ไป
น้องดาว
ถอยมาดูว่ามาอย่าดื้ออย่าดื้ออย่านอน
ทานไปเรื่อยเลย
ไหน น้องดาวเต้นแรปเตอร์โชว์
เห็น
เอาเต้นก่อนเอาเต้นเต้นเต้น
แม่มาฝั่งนี้ดิมันจะได้ตามมา
มามามา
น้องดาวเต้นแรปเตอร์ก่อนเร็วดูทำท่าอะไรครับ
อะไรที่เก่งที่สุดเลยเนี่ยในหมู่บ้าน
นั่งกินแล้วครับนี่
ดาว
เออ
ทำได้ทุกอย่างครับน้องดาว
เก่งจริงๆของพ่อดาวส่วนมากได้แต่กดไลค์ไม่ได้ค่อยคอมเมนต์เท่าไหร่
เอา
จ้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดไลค์ให้ตลอด
ครับผมได้ครับแค่มาเยี่ยมแล้วก็เข้าไปชมให้คลิปวิดีโอของผมก็ดีแล้วครับผม
โอ้ไปชมตลอดนะ แต่ตอนนี้อ่าลุ้นบัวบาน
มาพี่
บัวบานก็ป่วยไม่ต้อง
ครับผมแล้วก็หายดีแล้วครับ
จะกินไม้แล้ว
ก็หายดีแล้ว
กินไม้น้องดาวกัน
ดาวดาวดาว
เอา
ดาวฟ้ามัวเลยดาว
นี่
เอาไปตรงนู้นดิมันจะได้
เอา
ไปไปทางนู้น
ไหนน้องดาวเต้นก่อนเร็วแล้วค่อยกินเร็วๆได้กินเยอะแล้วไง
ตามกล้วยค่ะตามกล้วย
ตามกล้วยไม่ยอมค่ะ
ตามถังแตง
ตัวเพื่อของกิน
มันแล้ว ไป
ดาวเขาไม่ได้สั่งให้นอนคุกเข่าอย่างนั้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ไป ไป ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
เดินก่อน
เออเออปีใหม่เราก็บอกแล้ว
เดินก่อน
ไม่
เอาไป
ลุกขึ้น
ยอมครับบอกให้ลุกผมก็นั่ง
ไป มา
เออไปทางนู้นน้องไปทางนู้นเออดาวมันจะได้ไป
มา มา
อ่ะแล้วแล้วเนี่ย
เออ
ได้ครับตับได้พี่นะเขาไม่แม่
มาได้หมุน หมุนหมุน
เอา
ไหนเต้นก่อนเต้นโชว์ก่อนครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อนเร็วเดี๋ยวจะพึ่งให้ครับจะพึ่งให้
ให้น้องดาวเต้นให้ดูก่อนครับ
เต้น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 
ไปไป
อ่ะปีใหม่เราก็เต้นนะครับเออเออ
เต้นดีๆไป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 มานี่เต้นก่อน
ปีใหม่ก็เต้นสวย
พ่อพ่อดาวตัดผมแล้วหล่อกว่าเก่านะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาเต้นก่อนแล้วน้องดาวเต้นก่อน
ผมยาวๆเหมือนใครก็ไม่รู้
อ่ะโยกโยกโยกก่อนแล้ว
คนคนป่า
น้องดาวโยกก่อนเร็วอ่ะโยกโยกโยกเร็ว
แล้วก็ไม่แป้ง
เอาไปเลย
เอาไปยืนใกล้ๆเลยพี่
แป้งหวัดดีด้วย
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยไม่เป็นไรค่ะ
ไป
ได้ครับไปเดินไปใกล้
เอ๊ะ
เอาก้อนอยู่กับแม่ก็ได้นะไหนหรือยัง
เอามาป้อนตรงนี้มาแตงนั่นน่ะ
กล้ากันกล้ากัน
ไหนล่ะแตง
ค่าแต่กินจ้าบ่ได้
ให้แม่กินด้วยให้เรากินด้วย
อืม
ปีใหม่มีหรือยังหน้าปีใหม่อยู่อยู่อยู่มันเลยก็ได้
ยังกล้วยเอามากินอยู่บอกบันได
เต้นก่อน
อ่ะน้องดาวเต้นก่อนยังไม่เต้นเลยนอนอยู่
โอ้
มองแต่ของกินไว้ก็ ว่าแต่บ่ได้กิน ย่านแต่บ่ได้กิน
ฮะ
ตั้ง ย่านแต่บ่ได้กินดันไปดัน
ว้าวอยากแห้ง <laughs> สะดุ้งเลย
มันลง
โอ้ยกล้ามันสิเป็นยังไงวะ
แต่ว่า
ฮะ
<laughs>
มันก็คือหลวงแต่ว่า
แบบนี้ต้องให้ FC ล้างมาจากบ้านนะคะนี่เดี๋ยวมาป้นหมูดาว
อย่าตะกะอย่าตะกะกินแบบมารยาทดีๆเฮ้ย
เฮ้ยเบิ่งเลยตาพุ่นเถอะถอยไปเพราะแล้วลูก
เฮ้ย กู
เออ
ตอนบ่เคยพอเลย
กินทุกวันค่ะ พี่สาวเป็นนางกินอะไร
ผมไม่ได้
หมุมหมามจังเลยลูกปีใหม่
เฮ้ย
โอ้ยค่อยๆกินก็ได้ดอกลูกเต็มปากอยู่
มามา มา
เออ
ฮะ
อืมค่ะเออ แสบเลยมื้อนี้มาบ้านหมูดาว มาพอของแสบค่ะ วันนี้มาหวานปากเลย
อยู่ไก่แม่มันอยู่สองโตไก่กันมันหมุนยากไป
ถอยถอยลูกถอย
นะ เฮ้ย อยู่น้ำแม่มันนั่นนี่แหละมันอยู่น้ำมูล ยากแม่มันแม่มัน
นี่ ทั้งกินทั้งเต้นทั้งโยก ปีใหม่
ไป มาเลยมา มา คือมากินอะไร เอ๊ะ
มันเครียดยังไง
นี่แม่จะ
ไม่ไม่ไม่อ่อนละมั่งเลยบ่กิน
เอ๊ะ
ปกติเขาจะกินไม่อ่อน
มายายจะชวนเลย
<laughs>
จะมาใส่
เราอยู่ที่
ฮะ
หาเล่มกินกัน ถังหยังในถังมีหยัง
นี่นี่ ฮะ ฮะ
นอนลงเบิ่ง นอนนิ่งๆเบิ่ง
มาลง นอนแบบนี้นั่งกินนั่นหนาก็อยู่เดี๋ยวข้ามไปเลย
แม่ร้อยเมตรบอกว่า
ฮะ
ร้อยเมตรเลยบอก
ไป
มันไปอยู่กับตัวเลย
อันนั้นตัวน้อง อันนั้นพลอยทอง
พ่อป้อย ป้อยยังว่าก่อย
พลอยทองน้องพลอยทองบ่แม่นพี่ปีค่ะน้องพลอยทอง
จับก็ได้ก็เลยมาเกาะ ลูกเรือเลย ก็อยู่เลยเพราะแล้วมันดันไปเลย ดันเกาะก่อยไปเลยลากไป
ไส
กันเลยปล่อย
สิไปไสสิไปไส
มันแม่นเจ้าของมาอยู่
ว้ายไปสำรวจบ้านเขา
เจ้าของมันก็อยู่ท้ายคลิปแล้วเพิ่นปล่อยจอดน้ำมูนะ
ว่าสิใส่รองเท้าบ่
พอแล้ว
ฮะ
ขาเพิ่น
สิใส่รองเท้าบ่
รัดรัดกันคือปีใหม่มันจับอยู่แหละแต่ว่าปีใหม่มันจับไปแล้วมันอยู่ได้หรอมันบ่บ่อยู่หูบ่
ปะปะเท้า
บ่หัน เนี่ยเสียไปหาย บ่ไปได้คือแบบผมเคยผมก็แล่นเราเพราะว่าจริงๆแล้วบ่
หมูดาว
เราจับเลยเรียกว่าเป็นหยัง
เจิมของให้หมูดาวค่ะ เคาะของให้หมูดาว
เก็บก่อนไงว่าจับแต่ว่าเนี่ยไปกลับบ้านเอา
อ้าวเคาะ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  เจิมให้เจิมให้
เปิดช่องอีกช่องนึงแล้วนะคะ
วัวบิน
ดาว
วัว
ดาวเพียงเดือนแฟมิลี่ค่ะ
ไปยัง
ของดาวใช่ไหม
ถือถังมาแล้ว
นั่งลงนั่งลง
ดาวมาดิมา
นั่งดิ นั่งลงดิเอาไปให้ปีใหม่ก่อน
โอ้ถือถือมาให้พี่ปีบ่เอาพี่ปีคือบ่เอาน้ำนองล่ะ
เอาถังมายังเอา
<laughs> เอาถังให้พี่ปีบ่เอาเนาะ
เฮ้ย
<laughs> เว้ยนาน
ฮะ
บ่เอาว่างเองก็ได้
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้พ่อดาวไปให้กินค่ะ
นั่งลง นั่งลง
<laughs>
นั่งลง
ความสิน
นั่งลง
พูด
มันเอาแม่ทั้งหมดดอกมั้งนี่
จ้ากันมามา
จ่ายจอยกันลูกเสียงดี
จ้าว่าได้หรอกนอนเดี๋ยว
นอนแล้ว
ดาวไม่เอาอีกแล้ว
เรามานี่เนาะเราก็แบ่งปัน
ได้ไม่ทั่วถึงมันเยอะ
ดาวพอเถอะเนาะ
จ้า
เออถ่ายถ่ายไว้จ้าแม่ก่อนไปด้วยสวัสดีจ้าก่อน
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้
จ้าก่อน
อ๋อ
ไม่ได้ล้าง
จ้าก่อน
ดาวจะเอากล้วยไปแบ่งให้พี่เดือน
เลยลูก
ครับ
อืม
โอ้ยค่อยกินกินแบบมารยาทหน่อยสาวสวย
ปีใหม่
อย่าสรวดเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
<laughs>
อย่าชวนลวดพ่อบอก
พ่ออยากอาย เดี๋ยวพ่ออยากอายคุณแม่
อ่ะไม่ต้องหอมยายก็ได้
ดาวเอากล้วยไปแบ่งให้พี่ชาย
กินทุกวันหนังแต่ว่ารีบรีบกิน
ตามภาษาเขาเนาะ
ครับ
จ้า
นิดหน่อย
โอ้ยมาพี่เดือนกินบ้างหนูกินกล้วย
เอาไปพี่เดือนด้วยมา
<laughs>
หนูอยู่นู่น
มา มา
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พี่เดือนวิ่งอยู่ไกล อ๋อน้องดาวไปแบ่ง
และก็ ขอขอบคุณ น้องเสือน้องสิงห์นะคะ
ไหนล่ะอุปูน
และก็
นี้ครับผมฝั่ง
ที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์
มา
ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็กลัวช่อง